สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KBANK BAM CPALL KCE PTT งบดีมาก แต่ว่าราคาไม่ไปไหนนะ แล้วก็ <laughs> SCGP KEX SVI CBG แล้วก็ OSP นะ ก็มาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะเซตก็เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะ ตอนนี้ก็ยังดูดีอยู่นะ ถ้ายังยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนตัวหุ้นรายตัวนะ ก็ KBANK เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะ ตัวถัดไป BAM อ่าตัวนี้น่าสนใจมีสองเขียวมานะสองเขียวมาคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ แล้วตอนนี้เขายืนเหนือแนวต้านหรือยังอ่ายืนเหนือละ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์เนาะถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะสำหรับตัว BAM นะอืมตัวถัดไป CPALL ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ คนที่มีของตอนนี้เลื่อน stop loss มาวางไว้ตรงนี้นะ หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีของก็รออีกหนึ่งเขียว รออีกหนึ่งเขียวนะ ก็คือให้ยืนเหนือ หกสิบหกจุดเจ็ดห้า ให้ได้นะ ให้ทำราคา หกสิบหกจุดเจ็ดห้า ให้ได้ก็จะเป็นสองเขียวนะสำหรับตัว CPALL โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดสิบจุดสองห้า นะครับ ตัวถัดไป KCE เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ แนวต้านอยู่ที่ เก้าสิบแปด บาทนะครับ ตัวถัดไป PTT เออประกาศงบออกมาเห็นไหมช่วงที่เขาประกาศมานี่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ปะทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้ก็อ่ะก็ลุ้นต่อไปว่าวันจันทร์นี่เขาจะเปิดกระโดดรับกำไรหรือเปล่านะเออแต่ตอนนี้ sideway นะ sideway down ด้วย เพราะว่าอยู่ในกรอบ สามสิบเจ็ด บาทถึง สามสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะ อยู่ใต้เส้นด้วยนะครับ โอเค คนที่มีของก็รอดูวันจันทร์นะ ถ้ายืนเปิดมายืนเหนือนี่ได้ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ได้นะ ยืนเหนือ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ได้ก็สามารถเข้าเทรดได้เนาะตัวถัดไป SCGP อ่า SCGP ก็เป็นไงฮะสองเขียวนะ เป็น เป็นแบบ อ่า เป็นแนวโน้มแบบ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละ หกสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง หกสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะ เออ แต่ตอนนี้มีสองเขียวละ ถ้าจะเทรดก็เทรดได้วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวถัดไปโอ้เคอรี่มาส่งไดบอนะ <laughs> โอ้โห เออนะก็หลังจาก เปิด ไอ พี โอ มาก็ร่วงยาวนะ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่กลับมายืนเป็นขาขึ้นเลยนะ ตอนนี้ คนที่มีของก็สู้ๆนะ วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า คนที่ ยังไม่มีของก็ยังไม่ต้องเข้าไปเทรดนะ ยังไม่ต้องเข้าไปเทรด เพราะว่ามันขึ้นมันขึ้นแป๊บเดียวนะ ขาขาลงขึ้นนิดเดียวลงลงพรวดเลยนะ เนี่ยขึ้นปุ๊บปุ๊บลงพรวดขึ้นปุ๊บปุ๊บลงพรวดอย่างเงี้ยนะ รอก่อนรอก่อน นะครับ สำหรับตัวนี้ โอ้ SVI อ่าถ้าใครไปฟังวิเคราะห์หุ้นรายตัวนี้ก็ นี่ตรงนี้เป็นแนวแนวต้านเลยนะ แนวต้านก็คือมันเปิดขึ้นมาปุ้ง เปิดมาตรงนี้ใช่ไหมเปิดมาตรงนี้ไล่ขึ้นมาตึ๊บถึงแนวต้านขายลงมาเลย เปิดแนวนี้เปิดแปดบาทใช่ป่ะแปดบาทสิบนะครับแปดบาทสิบแล้วก็ ไล่ขึ้นมาปืดแล้วก็ลงมาปิดที่ตรงนี้ แปดบาทยี่สิบห้านะก็ ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ ก็ระมัดระวังนะครับ คนที่มีของก็ เออ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ เจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ stop loss นะ แล้วก็ถ้าสามารถยืนเหนือ แปดบาทแปดสิบห้าได้อีกก็นู่นเลยนะ เป้าถัดไปคือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ตอนนี้คือ ล็อกกำไรอย่างเดียวคนที่มีของนะ เออ นะ ถ้า คนที่จะเข้าไปเทรดใหม่นี่ก็คุณก็ต่อให้เขาเยอะพอสมควรนะ ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะห้าบาทยี่สิบใช่ไหมมาแปดบาททวนเนี่ย นะ ก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ เยอะไป นะครับ โอเค ตัวถัดไป CBG เป็นแนวโน้มขาลงนะ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะ ก็ นั่นแหละ คนที่ มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะ คนที่ยังไม่มีของก็ ยังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อนะ อืม ตัวสุดท้าย OSP อ่า ขึ้นมาแรงเลย OSP ขึ้นมาแรงเลย สองเขียวนะ สองเขียวคนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า แนวต้านถัดไปคือ สามสิบหก นะครับ เออ ถ้าคุณอยากเทรดก็ คุณอยากเทรดก็ สามารถเข้าเทรดได้แหละ แต่ว่าต้องวาง stop loss นะ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะ แนวต้านถัดไปคือ สามสิบหก นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ ก็สามารถสำรองที่นั่งได้เหลือสองที่นั่งเนาะ สองที่นั่งนะครับ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ